เดี๋ยวคลิปนี้ครับบุกโกดัง 3 กันมาดู Altis เข้าใหม่นะ10 กว่าคันนะครับราคาเริ่มต้นผ่อนประมาณ 6,500 ครับปี 19 นะโฉม minor change มีโฉม new มีสีเทาดำแบบนี้ก็มีรวมถึงนะครับมีตัวไฮบริดด้วยนะไฮบริดไมล์80,000 มีนะครับรวมถึง Camry ครับมี Camry เข้าใหม่ไมล์50,000 ไมล์70,000 ไมล์80,000 มีนะครับหรือคันนี้นะครับ200,000 กว่าบาทนะผ่อน 4-5,000 มีนะใครสนใจ Altis สักคันนะครับเพชรยนต์นะมีครบเลยนะครับประมาณ 50 กว่าคัน และมี Camry อีก 30 กว่าคันสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองนะครับหรือรุ่นอื่นๆนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ2ที่ใหญ่สุดในย่านนี้ทุกรุ่นรวมกันประมาณ400คันนะครับและถ้าเป็นเฉพาะ Altis นะมีประมาณ50ครับ Camry นะครับมีประมาณสัก35คันนะตอนเนี้ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเน้นเป็น Altis กับ Camry นะครับ Altis และ Camry อยู่ที่โกดัง3บริษัทเพชรยนต์นะครับโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะครับรอปรับสภาพนะครับหรือที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะครับผมมี Altis ครับไมล์หลักหมื่นใครรอ Altis เนาะนะครับไมล์น้อยๆนะครับไมล์50,000มีนะครับไมล์40,000เพิ่งติดจองไปเมื่อวานนะครับไมล์50,000มีครับไมล์70,000มีไมล์80,000มีไมล์แสนกว่ามีนะครับใครสนใจก็รีบทักมานะผมมีทั้งโฉม minor change นะครับโฉมปี 19 ที่ราคาประหยัดครับเริ่มต้น389นะผ่อน 6,500 จบมีนะปี 19 เลยนะผ่อนแค่ 6,500 นะครับแล้วก็โฉม new นะโฉม new ก็จะผ่อนเริ่มต้นประมาณ 7,900 นะครับมีให้โฉม new ตอนนี้เยอะเลยประมาณเกือบๆ30 คันมีเครื่อง 1,600 มีเครื่อง 1,800 ครับมีสีขาวมุกมีสีเทาดำนะครับแล้วก็มีสีบลอนด์นี่เยอะเลยนะครับสีขาวเทาดำบลอนด์นะประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็จะมีหลุดมาคันนึงสำหรับ 1.8e นะปีประมาณ 14 นะประมาณนี้นะราคา 200,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยมีนะครับรวมถึง Camry นะครับ Camry โฉมแบบนี้เดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเข้ามาใหม่เนี่ยรู้สึกจะเป็น 2.5G นะโฉมแบบเนี้ยโฉมปีประมาณ 17-18 แบบนี้มีให้นะครับใครสนใจรถมือ2นะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065-951-3374 Line @pek152 ครับทุกคันนะครับตัวรถให้ 215 จุดโดยบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมันนะบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมออกใบการันตีให้นะว่าไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีชนหนักนะไม่มีจมน้ำไม่มีกับไมค์กอไมค์นะครับมีเอกสารการันตีรับประกันนะที่ทุกคันที่เพชรยนต์ครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะใครสนใจรถมือ2สักคันนะครับมาที่เพชรยนต์ได้เลยมีให้พี่ๆเลือกชมมากกว่า400คันและดอกเบี้ยต่ำสุดเริ่มต้น 2.39 ทุกคันขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B มาครับเดี๋ยวผมพาดู Altis นะเน้นๆเลยนะครับมี Civic อยู่2-3คัน แล้วก็ Camry อยู่เกือบ 10 คันครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้ครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะเมื่อวานนี้นะคันนี้ทะเบียน 7049 ครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 ปลายปีนะครับ เป็นรถเขาเรียกรถประจำตำแหน่งนะ รถประจำตำแหน่งพวกผู้จัดการแบงก์อะไรแบบเนี้ยนะครับ ผู้จัดการหน่วยงานต่างๆนะ ทั้งหน่วยงานเอกชนและหน่วยงานเกี่ยวกับธนาคารนะเขาจะเป็นรถประจำตำแหน่งเขาอะนะครับ หมดสัญญา 5 ปีอะไรแบบนี้ก็เปลี่ยน บางที่ก็ 4 ปี บางที่ก็ 6 ปี แล้วแต่รอบนะครับ คันนี้ไมล์กำลังดีเลย 132,000 ครับ รถ 5 ปีวิ่ง 130,000ก็เฉลี่ย วิ่งวันละประมาณสัก 65 โลนะ 65ถึง70 ประมาณเนี่ย ถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไป ก็เหมือนเราขับไปทำงานเนาะ20-30 โลไปกลับอะไรอย่างนี้เสาร์อาทิตย์อาจจะมีขับเยอะบ้างน้อยบ้าง ก็เฉลี่ยประมาณนี้แหละนะเดือนละประมาณสัก 2,000 โล 2,000 หน่อยๆนะครับ คันนี้ทะเบียน 7049 ครับ ไมล์132,000 ไมล์132 นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปครับ มากับราคาแค่ 479,000 นะ 479 ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ 479 ฟรีดาวผ่อนอยู่ 8,100 อ่ะ นี่นะ อันนี้คือแลกรับครับ คุณดูสภาพเขานะ สภาพดีนะ ดูสะอาดครับ เบาะแน่นๆตึงๆ รถสวยสภาพดี ไม่ก็ประมาณแสนกว่าๆนะครับเผื่อใครสนใจทักมาได้ครับ 0659513374 นะคันแรกไปแล้ว มาดูคันที่ 2 กันบ้าง คันที่ 2 ขอดูคันนี้ครับ ใครรอนะครับโฉม minor change นะครับ ราคามันจะประหยัดกว่านะโฉม minor change นะ แบบนี้เข้ามา 2 คันเมื่อวานครับ มีเป็นปี 19 ดังคู่ครับ คันนี้ทะเบียน 3306 คันนี้รู้สึกไมล์มันจะประมาณ120,000นะ 126,000 คันนี้ละผ่อนอยู่ 6,700นะ ราคา 399,000 399 ผ่อน 6,700 ครับ คันนี้สนใจรีบทักรีบจัดครับ มา คันต่อไปคันนี้ 3644 นะครับ คันนี้รถบ้านครับ รถบ้านมือเดียวนะ คันนี้รู้สึกว่าไมล์จะประมาณ140,000หรือเปล่าประมาณนี้เนาะนะครับ ไมล์ประมาณ140,000นะครับ140,000หรือ160,000ประมาณนี้เนาะ แต่ราคาดีนะ 269,000 ปี 14 ครับ สีเทาดำนะ สีเทาดำครับ รถบ้านนะครับ ก็จะเปลี่ยนล้อมาแล้วแบบนี้ แต่ล้อเขาสวยนะครับ เปลี่ยนมาเป็นล้อแม็กสีดำนะ ขอบเงินนะ แล้วก็มีคาลิเบอร์เบรกเป็นสีแดงให้แล้วนะครับ รถบ้านครับ สภาพดีนะ น้องที่เขาขับกลับมาเมื่อวานเขาบอกว่าโอเคเลยอะนะครับ ติดจอมาให้ แบบนี้นะ เป็น 1.8 นะครับ 1.8 ตัว E ไมล์147,000นี่ ไมล์140,000คันนี้ 269,000นะ ผ่อนประมาณ 5,000 บาทนะ ฟรีดาวผ่อนประมาณ 5,000 นะครับ ใครรอเอาติดผ่อน 5,000 นะ สภาพดีนะครับ ล้อก็หล่อแล้วนะครับ ดำขอบเงินแบบนี้นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ผ่อนประมาณ 5,000 นะ Altis 1.8E สีเทาดำนะครับ แล้วก็เทาดำอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นเทาดำที่เป็นรถบริษัทและรถหน่วยงานนะ ข้อดีของรถหน่วยงานแบบเนี้ยเขาเช็คศูนย์ตามระยะครับ ตามรอบเป๊ะๆเลยนะ คันนี้สีเทาดำครับ ทะเบียน 7104 ครับ สีนี้หายากนะครับถ้าเป็นโฉมนี้มีคันเดียวเลยนะราคา 489,000 ไมล์120,000 489 ครับผ่อนอยู่ 8,300 ตลอดสัญญานะครับได้เป็นปี 19 ปลายปีครับสีเทาดำแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะโฉมนี้ครับข้อดีของเขานะโครงสร้างเป็น TNGA แล้วนะครับช่วงล่างก็เป็นปีกนกคู่ครับ บอกเลยว่า TNGA ของ Toyota นะมันยึดเกาะถนนดีมากนะครับเริ่มต้นที่ CNR โฉมแรกนะแล้วก็ Altis Camry นี่แหละนะครับเป็นแบบใกล้ๆกันนะครับใครสนใจสีเทาดำครับสักคันนะผ่อน 8,300 คันนี้นะครับไม่ผิดหวังนะบอกเลยว่าการันตีว่าไม่ผิดหวังคันนี้คันต่อไปครับ2405รู้สึกว่าคันเนี้ยราคามันจะ 499นะ ถ้าผมแจ้งราคาผิดนะเดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งให้ข้างบนคันนี้รู้สึกจะเป็นปี20นะครับใครรอ Altis ปี20นะมันจะมีจุดแตกต่างกันนิดนึงถ้าปี20นะครับเบาะมันจะเป็นสีดำนะโซนเนี้ยผมจำได้มีปี20จอดอยู่ประมาณ2คันเดี๋ยวพาดูนะครับมี20กับ20.21นะครับคันนี้ทะเบียน2405เดี๋ยวเช็คราคาสดๆเลย2405สักครู่นะครับเปิดดูใน Google Sheet สักครู่นะครับ2405อ่ะคันนี้ ปี20ครับ499ไมล์120,000เฮ้ยคันเนี้ยน่าถ่ายน่าเอามาถ่ายเดี่ยวนะครับมีติดไฟตัดหมอกเขาด้วยนะแต่เขาน่าจะถอดเบาะไปหนุนอยู่นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ New Altis ปี20ครับราคาดีนะ499ไมล์123,000นะคันนี้ก็อีกคันนะที่ได้ไปไม่ผิดหวังครับ 0659513374 Line @PEK152 ครับ2405ราคา499ได้ปี20ไมล์120,000นะครับก็ผ่อน 8,500 เนาะส่วนคันนี้4662นะคันนี้ไมล์132,000 479นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 8,100นะ 8,100 ตลอดสัญญารถเข้าใหม่ครับรถหน่วยงานหมดสัญญาประวัติศูนย์นี่มีอัลติสอีกคันครับคันนี้ 0 4 4067ครับ501,000เลยนะแต่ไมล์50,000นะคันนี้ไมล์50,000 19ปลายปีจด20ไมล์50,000ใครอยากได้ไมล์น้อยๆครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ไมล์น้อยเลยนะสนใจรีบทักมา 0659513374 Line @PEK152 มา New Altis อีกแล้ว4062 คันนี้ไมล์130,000ครับ489นะถามว่าคุ้มไหมคันข้างหน้าคุ้มกว่านะอันนี้มันล็อตมันเข้ามาก่อนหน้าเนี่ยราคามันโดดไป10,000นะอันนี้ไม่คุ้มนะครับไว้เลือกทีหลังนะเลือกคันอื่นก่อนนะครับแนะนำแบบนี้เนาะแนะนำกันตรงๆนะลูกค้าได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับอยากได้ Altis นะหรือรุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวผมคัดให้เลือกให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนจะเลือกคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะสภาพที่มันคุ้มกับราคาที่สุดให้ลูกค้าของผมทุกคันนะคันนี้ครับ Civic 1.8 FC ครับตัว EL นะตัวท็อปของเครื่อง 1,800 เขาปี 19 ไมล์ 90,000 ไมล์ 92,000 ครับคันนี้ป้ายแดงล้านต้นๆตอนนี้ 569,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 ตลอดสัญญาเทาดำครับ Civic EL เทาดำนะอีกหนึ่งคันที่น่าจัดนะไปดูภายในไหมถ้าเป็นเทาดำเนาะภายในจะเป็นสีครีมแต่ถ้าเป็นสีบลอนด์นะหรือสีขาวภายในมันจะได้เป็นสีออกดำเนาะนี่ มีจอมีกล้องนะครับมีเขาเรียกว่า Honda Lane Watch นะครับมี Cruise Control ให้แล้วนะเผื่อใครสนใจครับ Civic นะตรงนี้รู้สึกว่าจอดอยู่2คันแล้วเดี๋ยวมี Accord ด้วย Accord หน้าจอด2คันมาคันนี้อีก1คันนะคันนี้รู้สึกว่า ไมล์แค่ 80,000 นะทะเบียน7934เนี่ยนะครับไมล์ 80,000 เพิ่งเข้าใหม่ครับปี19นะ569,000เท่าคันข้างหลังเลยแต่ไมล์น้อยกว่า10,000 โลนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเท่ากันครับผ่อน 9,500 ตลอดสัญญานะสนใจ Civic นะครับไมล์ 80,000 ไมล์ 90,000 2คันติดเลยนะครับเข้ามาพร้อมกันนะใครสนใจทักมา 065-951-3374 มา New Altis ไมล์ 70,000 บ้างปี 19 ปลายปีทะเบียน 2271 นะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะจองมานะ move มาเก็บตรงนี้เพราะมันติดจองเนาะนะครับก็เพิ่งหลุดจองเมื่อวานเลยลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคันนี้ไมล์แค่ 76,000 ปี 19 ปลายปีครับ 499,000 499 เองไมล์ 70,000 นะผ่อนอยู่ 8,500 เผื่อใครสนใจนะครับคันนี้นะครับไม่ผิดหวังอีกหนึ่งคันนะมาดูภายในกันภายในก็สะอาดนะปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมใช้ ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์ 76,000 นะครับไมล์ 76,000 รถสวยสภาพดีครับเป็นรถหน่วยงานนะประวัติศูนย์แน่นอนนะเดี๋ยวตรวจรถให้ครับ215 จุดนะครับเบาะแน่นๆตึงๆนะครับคลิปนี้น่าจะอีกยาวไกลนะผมยังพาดูไม่ครบเลยนะมีฝั่งนู้นครับมี Altis Hybrid มี Camry ไมล์ 50,000 มี Camry ไมล์ 70,000 อย่าเพิ่งปิดกันนะครับอย่าเพิ่งปิดกันนะมีตรงนั้นอีกเยอะเลยนะมาดูคันนี้ก่อนไมล์ 140,000 ครับปี 21ปี 21 ไมล์ 140,000 ครับ New Altis ครับเครื่อง 1,800 นะตัวสปอร์ตนะ 1.8 สปอร์ตครับก็จะมีเขาเรียกว่ามี blind spot ให้นะมีแท่นชาร์จไร้สายให้มี cruise control ให้ป้ายแดงออกมา 989,000 นะตอนนี้รู้สึก 599 นะ 599,000 เบาะดำคอนโซลดำเครื่อง 1,800 สีขาวมุกครับ 599 ผ่อนอยู่ 9,900 บาทตลอดสัญญานะแวะมาโฉบคันนี้ก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายมาครับคันต่อไป 1421 นะครับ Camry ตัวท็อปสุด ภายในจะได้สีเบจนะคันนี้ปี 20 นะครับ 939,000 นะผ่อนอยู่ 15,000 กว่า 15,700 นะครับได้ตัวท็อปครับไมล์ประมาณ 100,000 นะเป็นรถหน่วยงานครับรถเจ้านายนะรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาประวัติศูนย์พวกนี้เขา สภาพดีนะเพราะว่ามีคนขับรถให้นะอันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งที่แบบมีคนขับรถให้เนาะพวกบริษัทญี่ปุ่นที่แบบเป็น president อะไรแบบเนี้ยเขาก็ใช้แบบเนี้ยแหละนะครับมีคนขับรถให้ด้วยคนหนึ่งมาดูคันต่อไปนะครับคันต่อไปขอพาไปดูที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะมีอยู่หลายคันโซนเนี้ยนะช่างเขาเอามาจอดกันหลายคันเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คันนี้นะเข้ามาประมาณสัก 3-4 วัน HEV นะครับ799 ปี 21.22 นะ EL นะครับเครื่อง 1,500 เทอร์โบนะแล้วก็เป็นตัว HEV นะคันนี้ไมล์ 60,000 ครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้นะครับ 13,000 ต้นๆนี่ 6131 นะครับคันนี้ไม่แวะไม่ได้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 57,000นะครับปี 19 ไมล์57,000ครับ 2.0 รุ่น G รถผู้บริหารหมดสัญญาประวัติศูนย์แน่นอนเพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนตอนเย็นๆอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะยังไม่ได้ปรับสภาพเลยเข้ามาใหม่ทะเบียน 6131 ครับ Camry 2.0 G ไมล์เพียงแค่ 57,000 รถสวยสภาพดีครับพวกนี้ก็ดูแลดีเขาเช็คศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะคันนี้ราคา749,000 749นะครับมีก็กล้องถอยจอทัชสกรีนอะไรต่างๆให้ครบอ่ะเนาะ นะนี่มีใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้ นะครับก็เช็คศูนย์ทุกระยะนะปกตินะครับใครสนใจนะสำหรับ รถนะครับที่ไปเช็คศูนย์แบบนี้นะแล้วก็เป็นรถผู้บริหารนะหมดสัญญาแอร์หลังอะไรต่างๆสภาพดีครับนะไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ 57,000อ่ะนะครับ400,000 749,000คันนี้749ไมล์57,000นะผ่อนอยู่ประมาณ 13,000นะฟรีดาวน์ผ่อน 13,000ครับคันนี้นะครับ จัดเต็มราคารถได้เลยผ่อน 13,000เท่านั้นมาดูคันต่อไปนะครับ7644คันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปขึ้นราคาให้ ไม่แน่ใจว่าไมล์100,000หรือเปล่าราคา489นะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้ข้างบนมุมบนขวานี้นะใครสนใจนะครับทักมาได้นะสำหรับ New Altis คันนี้รู้สึกว่าราคาไมล์ประมาณ100,000อะไรแบบเนี้ยนะเพิ่งเข้านะครับมาดูคันต่อไปดีกว่ามี Camry จอดหมกอยู่ตรงนี้2-3คันนะคันรถคันเป็นล้านนะครับจอดอยู่โกดัง3นะครับที่เราไม่พอไว้แล้ว7336รู้สึกคันนี้ปี20ไมล์140,000 859นะ Camry 2.5 ไฮบริดนะราคา 859,000 ไมล์140,000ครับประหยัดน้ำมัน25 โลลิตรแบตเตอรี่แล้วกันอีก6ปีเต็มมาคันนี้ 2.5 สปอร์ตนะตัว Minor Change รู้สึกว่าคันนี้ปี 21.22 ครับไมล์ประมาณ 130,000นะ 120,000 130,000ประมาณเนี้ยนะครับคันนี้ราคา899นะผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 14,000 กว่า 15,000ประมาณนี้15,000 14,000 15,000ประมาณนี้เนาะนะครับใครสนใจ Camry นะครับมีเยอะเลยนะไมล์50,000มีนะครับไมล์เยอะมีไมล์น้อยมีปนๆกันนะครับเรามีไมล์เยอะเรามีไมล์น้อยมาดู Altis ไมล์น้อยคันแต่คันเนี้ยสภาพกริปครับถ้าคุณอยากได้ Altis ไมล์น้อยสักคันคันเนี้ยได้ไปไม่ผิดหวังนะสำหรับคันนี้ทะเบียน907ไมล์82,000นะครับ499,000คันนี้ฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 ครับ 499,000นะคันนี้ทะเบียนสวยด้วยรถสภาพดีมากนะครับมาดูคันต่อไปคันนี้รู้สึกเป็นปี 19.20 2.5 ตัว G นะครับสังเกตได้ว่าเป็นตัว G ไหมแล้วเป็น 2.5 ไหมคุณดูล้อแม็ก18 ลายเนี่ยตัว G แน่นอนนะครับคันนี้ไมล์ประมาณ 140,000ครับราคา799 799 ปี 19.20 ครับ 2.5G ฟังก์ชันครบครับมี cruise control มี sunroof memory seat ครบนะใครสนใจคันนี้ผ่อน 13,000 กว่าๆนะ 2.5G ไมล์ประมาณ 130,000 140,000ประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้ 065-951-3374 มาอีกหนึ่งคันที่โคตรคุ้มครับ ทะเบียน 3614 New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 20 ปลายปี จด 21 ไมล์120,000 510,000 บาทนะย้ำนะคันนี้ 510,000 บาท ฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 เองนะรถสวยสภาพดีครับเบาะดำคอนโซลดำเดี๋ยวเปิดให้ดูนะสำหรับปี 20 ตะกี้เราดูคันตะกี้มันไม่เท่ากันนั่นแหละนะไม่120,000เท่ากันแต่คันตะกี้ถูกกว่า10,000นะแต่ว่าภายในมันเป็นจด 21 อันนั้นไม่จด 20 อันนี้จด 21 นะครับนี่ นะปลายปีนะถ้าคุณไปวิ่ง Grab วิ่ง Bolt คุ้มเลยเขาตีเป็นปี 21 อ่ะ นะเบาะดำคอนโซลดำแอร์หลังมีช่วงล่างปีกนกคู่ครับขับนุ่มๆนะแล้วอึดถึกทนแบบอัลติสนะครับสนใจนะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับทะเบียน 3614 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,600 เองมาดูตรงนี้ครับ New Altis ครับไฮบริดปี 19 ไม่แค่ 80,000 นะ 84,000 ประมาณนี้นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้แล้วคุ้มมากนะครับ ทะเบียน 1539 ครับ รถหน่วยงานนะรถเขาเรียกว่ารถบริษัทญี่ปุ่นนะครับให้พวกเจ้านายใช้ผู้จัดการใช้นะครับมิสเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะคนที่ผมดูตอนกุญแจมันมานะครับชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคนที่เขาใช้งานเก่าอ่ะนะครับเป็นแบบเป็นพนักงานที่เป็นผู้บริหารนะเนาะนะครับคันนี้ป้ายแดง1.1 ล้านตอนนี้ 599,000 ไมล์ 84,000 ครับ นะ New Altis 1.8 Hybrid High ท็อปสุดของรุ่นฟังก์ชันมาครบอ่ะนะฟังก์ชันครบที่สุดแล้วคันนี้เบาะไฟฟ้าปรับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากุญแจสำรองครบนะครับแล้วก็กระจกเดิมแท้รอบคันรถสวยสภาพดีนะเบาะหลังพับได้นะครับไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติมี cruise control มีแจ้งเตือนออกนอกเลนมีแจ้งเตือนชนหน้าฟังก์ชันครบครับผ่อนอยู่ 9,900 เองไมล์ 80,000 กว่าประหยัดน้ำมัน 23.3 โลลิตรคุ้มเลยคันนี้ได้ไปใครได้ไปคุ้มเลยนะครับคันต่อไปคันนี้ครับ 6065 Camry ดำนะถ้า rate นี้นะ rate 839 นะผ่อน 13,000 ปลายๆนะคุณจัดคันนี้ได้เลยไมล์ 120,000 เองนะครับ Camry 2.5 ไฮบริดได้ไปไม่ผิดหวังอีกอะคันเนี้ยนะ 6065 นะครับสภาพดีถ้า rate นี้นะ 839 นะ มี Camry ดำอยู่ 3 คันน่ะราคาเท่ากันมีไมล์ 120,000 130,000 140,000 คุณมาเอาคันนี้ก่อนนะมันผมไม่ได้แบบแค่เลขไมล์นะสภาพมันดูไม่ช้ำอะนะมันดูช้ำน้อยที่สุดอะเทียบกัน 3 คันนะครับผ่อนอยู่ 13,000 ปลายๆครับสนใจคันนี้ประหยัดน้ำมันนะประมาณ 23 โลลิตรได้เก๋งใหญ่มีซันรูฟนะครับ Camry นะครับ Camry เก๋งใหญ่แบบนี้ตัว 2.5 ไฮบริด 839,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 13,700 ประมาณนี้นะครับมาคันต่อไปไมล์ 79,000 คันนี้นะครับทะเบียน 3214 นะครับ Camry 2.0G ปี 19 ปลายปีจด 20 ไมล์ 79,000 ครับถูกกว่าไมล์ 50,000 10,000 บาทไมล์ diff กัน 22,000 กับ 10,000 บาทลองชั่งใจคิดดูนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 ปลายๆนะฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 ปลายๆสภาพดีครับไมล์น้อยสภาพดีไมล์ 79,000 cruise control แรงต่างมีให้ครบครับสนใจได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนคันนี้นี่แอร์หลังมี นะครับคันนี้ราคา 749,000 นะไม่แค่ 79,000 นะครับประมาณนี้วันนี้พาดูกันหวังว่าจะชอบเนาะสำหรับ Altis ครับ Camry ครับนะ Accord มีคันหนึ่งนะครับไม่รู้ได้พาไปดูเปล่านะครับ Accord เนี่ยมีไมล์ 50,000 60,000 มีนะครับ Hybrid Tech มี 2.0 Hybrid 2.0 Hybrid Tech มีนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็ก 065-951-3374 Line @pek152 ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ